สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮามี มาม่าไก่ตุ๋นพี่น้องโอ้นี่ อันนี้ เฮ็ดไก่ตุ๋นเองเลยพี่น้อง ตุ๋นเองประมาณ ตุ๋นไปประมาณ2 ชั่วโมงพี่น้อง เปื่อยดีแห้ง อันนี้มาม่า4ห่อแล้วครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเนี่ย ไก่เปื่อยๆเลยเนี่ยพี่น้อง ฮูว่าเปื่อยแบบใดเพราะว่าซิมแล้วพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องสดน้ำคำแรกซิมเบิ่ง เผ็ดแห้งพี่น้อง บักพริกผู้เฒ่าตำ ใส่บักพริกซอนหนึ่งเผ็ดเผ็ด มาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะครับกินกับพี่น้องมาพี่น้องคำแรกแหกมัน ขอหมุนเอาเลยนะครับผมขีบบ่ได้มันมึน นี่คำใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องโอ้ ได้ผักสลัดกินกับแซ่บแห้งพี่น้อง น่องไก่ ขอแหนเลยเด้อพี่น้อง เปื่อยๆจุยๆเลยเนี่ย ร่อนหลุดออกจากกระดูกเลย เนื้อร่อนแห้งพี่น้อง เข้าท่าเข้าท่าแซ่บแซ่บ น้ำซุปกับบ่แม่นน้ำซุปผงมาม่าเด้อพี่น้อง น้ำซุปอันน้ำตุ๋นไก่อะพี่น้อง อันนี้ปีกพี่น้อง บนความร้อน ร้อนแห้งพี่น้อง อันนี้มาม่า4ห่อพี่น้องสิกินเบิดบ่บุเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บน้ำพี่น้อง แซ่บๆนัวๆบ่นัวได้จังได๋ใส่ผงชูรสไปเป็นซ้อนเนาะ <laughs> ผักสดแห้ง แซ่บแซ่บแซ่บ ปีกไก่พี่น้อง ทั้งปีกใหญ่ทั้งปีกน้อย ร้อนแห้งพี่น้อง เบิ่งความร้อน บ่มีเนื้อติดกระดูกเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ขอโทษด้วยครับท่านแสงไฟมันสะท้อนกับกะละมังเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเป็นกะละมังสแตนเลส บ่สนใจพักแล้วบัดนี้พี่น้อง ขอหมุนเอาแล้วครับ เนื้อรุดเลยพี่น้อง แซ่บหลาย นี่พี่น้อง
ทำไมโดนตาย
โอ้ อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง กินบ่เบิดเลยพี่น้อง มาม่าบักหลาย มาม่าตั้งสี่ห่อ แล้วก็น่องไก่บักหลาย น่องตักไก่บักหลายตอนเลยพี่น้อง นี่เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง เหลือส่ำนี่ อันจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหำอาร์ตแหน่เด้อครับผม กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ